หญิงชราวัยหกสิบแปดปีแกล้งทำเป็นหูหนวกนานสามเดือนเต็ม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความเงียบนั้น เธอกำลังซ่อนความจริงที่น่าขนหัวลุก แม่วัยหกสิบแปดปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าหน้าบ้าน สายลมยามค่ำพัดผ่านกลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ เธอแกล้งทำเป็นหูหนวกมานานกว่าสามเดือน ไม่มีใครรู้ความจริงนอกจากหัวใจของเธอที่เต้นแรงทุกครั้งที่ลูกชายเดินเข้ามาใกล้ ลูกชายคนเดียวของเธอชื่อเก่ง ชายหนุ่มวัยสามสิบห้าที่ภายนอกดูอบอุ่นแต่ดวงตาเขาเย็นชาอย่างบอกไม่ถูก เขามักพูดกับแม่เสียงดังราวกับไม่แคร์ และในหลายครั้งเขาไม่รู้เลยว่าแม่ยังได้ยินทุกถ้อยคำที่ออกจากปากเขา ทุกคืนเมื่อเก่งคิดว่าแม่หลับเขาจะโทรศัพท์คุยกับใครบางคน เสียงของเขาแผ่วต่ำแต่เต็มไปด้วยความโลภ อีกไม่นานหรอกเงินก้อนนั้นต้องเป็นของเรา แม่หลับตาแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินแต่ในอกกลับสั่นสะท้าน คืนหนึ่งแสงไฟจากห้องครัวส่องลอดประตูไม้ แม่แอบมองผ่านช่องแคบเห็นเก่งเปิดลิ้นชักหยิบเอกสารออกมา เป็นโฉนดบ้านหลังนี้ เธอรู้ทันทีว่าทุกสิ่งที่สงสัยกำลังจะเป็นจริง หัวใจของแม่เต้นแรงจนแทบทะลุอก มือของเธอสั่นจนแทบจะควบคุมไม่ได้ เธอขยับตัวอย่างเบาเสียงไม้พื้นบ้านดังแอดเบาๆ เก่งเงยหน้าขึ้นดวงตาเขาวาววับเหมือนสัตว์ร้ายที่ได้กลิ่นเหยื่อ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ แม่ได้ยินไหม เสียงของเขาเยือกเย็นจนขนลุก แม่ไม่ขยับไม่ตอบเธอยังคงแกล้งนิ่งเหมือนเดิม แต่ในหัวสมองกลับตื่นเต็มที่ทุกประสาทสัมผัสเปิดรับทุกความเคลื่อนไหวรอบตัว กลิ่นควันบุหรี่จากมือเขาลอยมาแตะจมูก เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังติ๊กต่อกระชัดเจนกว่าทุกคืน อากาศหนาวเย็นแต่เหงื่อกลับซึมทั่วแผ่นหลังของแม่ เก่งหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย อีกไม่นานแม่คงไม่ต้องลำบากแล้วนะ เขาพูดพลางเก็บเอกสารไว้ในเสื้อ แล้วเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง แม่มองตามเธอรู้ว่าเวลาของการแกล้งโง่กำลังจะหมดลง วันรุ่งขึ้นเธอวางแผนบางอย่าง ลมหายใจของเธอช้าลงเมื่อคิดถึงสิ่งที่จะต้องทำ เธอหยิบโทรศัพท์เก่าขึ้นมาโทรหาคนคนหนึ่งที่เธอไว้ใจที่สุด เสียงปลายสายรับด้วยความตกใจเมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมด อย่าทำอะไรคนเดียว เสียงนั้นเตือนเธอ แต่แม่เพียงยิ้มบางๆ ถึงเวลาที่ความจริงต้องเปิดเผยแล้ว เธอพูดเสียงแผ่วเบา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความเด็ดเดี่ยว คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าฉับเดียวสว่างไปทั่วบ้าน เสียงประตูหน้าดังสนั่นเก่งกลับมาเร็วกว่าทุกครั้ง มือของเขาถือบางสิ่งที่สะท้อนแสงในความมืด แม่ขยับตัวช้าๆหัวใจเต้นถี่ กลิ่นเหล็กเย็นๆจากสิ่งนั้นทำให้เธอรู้ทันทีว่ามันคืออะไร ดวงตาของลูกชายเต็มไปด้วยความตั้งใจที่น่ากลัว และในวินาทีนั้นเองเธอตัดสินใจจะไม่เงียบอีกต่อไป แม่ลุกขึ้นช้าๆเสียงไม้พื้นใต้เท้าดังเอียดเบาๆท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาหนักขึ้นทุกนาที แสงฟ้าผ่าฉายสว่างผ่านหน้าต่างเห็นใบหน้าของเก่งชัดเจน ในมือของเขาคือมีดทำครัวเล่มใหญ่ ใบมีดเปื้อนสนิมสะท้อนแสงวาบเย็นเฉียบ แม่ทำไมไม่ยอมตายเสียที เสียงของเก่งสั่นแต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แม่จ้องลูกชายด้วยดวงตาที่นิ่งสงบ ลูกพูดอะไรของลูกเธอเอ่ยเบาๆราวกับต้องการถ่วงเวลา อย่ามาทำเป็นไม่รู้ถ้าแม่ตายบ้านนี้ก็เป็นของฉัน สายฟ้าผ่าลงอีกครั้ง เสียงดังสนั่นจนกระจกหน้าต่างสั่นสะเทือน แม่ขยับถอยหลังมือกำผ้าถุงแน่น เธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหล็กกลิ่นฝนและกลิ่นกลัวที่คลุ้งไปทั่วห้อง ลูกแม่เลี้ยงเจ้ามาแต่เล็กไม่คิดเลยว่าหัวใจของเจ้าจะมืดขนาดนี้ น้ำเสียงของแม่สั่นแต่สายตายังมั่นคง เก่งหัวเราะในลำคอแม่ไม่เคยให้ฉันได้อะไรเลยทุกอย่างต้องเป็นของฉัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงฝีเท้าหนักแน่นชัดเจนในความมืด แม่ถอยหลังจนหลังชนโต๊ะไม้ เสียงแก้วตกแตกดังเปรี้ยกระจายทั่วพื้น ในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเหลือบเห็นโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้ใต้ผ้าคลุมโต๊ะ เธอแอบกดปุ่มที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ เป็นปุ่มโทรออกอัตโนมัติที่ต่อสายไปยังตำรวจในหมู่บ้าน เก่งยังไม่รู้ เขาเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว แม่สูดลมหายใจลึกพยายามไม่ให้เสียงสั่น ลูกถ้าเจ้าฆ่าแม่ชีวิตเจ้าจะไม่มีวันสงบสุข เก่งยิ้มเย้ยฉันไม่ต้องการความสงบสุขต้องการแค่เงินเท่านั้น เขาเงื้อมีดขึ้นสูง แม่ปิดตาแน่นแต่ก่อนที่คมมีดจะตกลงมา เสียงหวีดของรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจดังขึ้นนอกบ้าน ไฟฉายหลายดวงส่องวาบเข้ามาผ่านหน้าต่าง หยุดวางมีดเดี๋ยวนี้ เก่งสะดุ้งตัวสั่น เขาหันขวับไปทางหน้าต่างดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แม่ยังคงยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่ได้ตะโกนไม่ได้หนีเธอเพียงจ้องมองลูกชายเหมือนจะจดจำใบหน้าเขาไว้เป็นครั้งสุดท้าย เก่งพยายามหนีออกทางหลังบ้าน แต่ลื่นล้มเพราะพื้นเปียก มีดหลุดจากมือเสียงดังแกร้งกระแทกพื้น ตำรวจกรูกันเข้ามากดตัวเขานอนราบกับพื้นไม้ แม่แม่วางแผนทั้งหมดนี้เหรอ เก่งพูดเสียงแผ่วเมื่อถูกใส่กุญแจมือ แม่เดินเข้ามาใกล้ยื่นมือออกไปสัมผัสแก้มลูกเบาๆใช่ลูกแม่ต้องทำเพื่อให้เจ้าหยุดก่อนที่จะสายเกินไป เก่งเม้มปากน้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยไร้แวว แม่ได้ยินทุกอย่างตั้งแต่แรก ใช่แม่ได้ยินหมดได้ยินแม้แต่เสียงในใจเจ้าที่กำลังจมดิ่ง เสียงฝนค่อยๆเบาลง ไฟฉายของตำรวจสะท้อนบนพื้นเปียกเป็นประกาย แม่ยืนนิ่งมองลูกชายถูกพาออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก หัวใจเธอปวดร้าวแต่แผ่วเบาด้วยความโล่งใจที่ความจริงได้ถูกเปิดเผย เธอหันกลับไปมองบ้านหลังเก่าที่เธออยู่มาครึ่งชีวิต โต๊ะที่มีเศษแก้วแตกกระจายพื้นที่เปื้อนน้ำฝนและรอยเท้า เธอรู้ว่าบ้านนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะเธอก้าวช้าๆไปยังเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน แสงแดดยามเช้าเริ่มสาดลอดก้อนเมฆหลังพายุ เธอหลับตาสูดกลิ่นดินเปียกฝนลึกๆ และในความเงียบนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเธอ เสียงของลูกชายในวันเด็กที่เคยเรียกเธอว่าแม่ครับอย่าทิ้งผมไปนะ หัวใจของแม่เต้นแรงอีกครั้ง ความทรงจำที่เจ็บปวดและอบอุ่นผสมกันจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอรู้ว่าในความโหดร้ายยังมีบางอย่างในใจลูกที่ยังไม่ตาย แต่ขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ เพราะเงาของชายคนหนึ่ง ยังคงยืนอยู่ที่รั้วบ้านมองเข้ามาด้วยสายตาเย็นชา แม่ชะงัก หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง เสียงฝนที่เพิ่งหยุดตกทำให้รอบบ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำหยดจากชายคากับเสียงลมหายใจของเธอที่ถี่รัวขึ้นทุกที เธอหันไปมองทางรั้วอย่างช้าๆ ใต้แสงแดดที่ลอดผ่านเมฆจางๆเธอเห็นเงาร่างของชายคนหนึ่ง ยืนพิงเสาไม้เก่ามองเข้ามาโดยไม่พูดอะไร ดวงตาของเขาคมกริบสะท้อนแสงปลาบๆเหมือนโลหะ แม่ขมวดคิ้วพยายามเพ่งให้ชัด ร่างนั้นสูงใหญ่ผมยาวประบ่าเสื้อเชิ้ตเปียกชุ่มจากฝน แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา รอยยิ้มที่คล้ายกับของเก่งลูกชายของเธออย่างน่าประหลาด ใครน่าเสียงของแม่สั่นเครือ ชายคนนั้นไม่ตอบเขาเพียงเงยหน้าขึ้นช้าๆและเดินเข้ามาใกล้รั้วทีละก้าว เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นโคลนดังแจะแจะแต่ทุกก้าวเหมือนกดลึกลงในใจแม่ คุณต้องเป็นแม่ของไอ้เก่งสินะเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น ผมชื่อพสินหุ้นส่วนของมัน แม่รู้ทันทีว่านี่คือชื่อที่เธอเคยได้ยินจากปลายสายของลูกชาย คนที่คุยด้วยทุกคืนคนที่พูดเรื่องเงินก้อนนั้น เธอรีบถอยหลังหนึ่งก้าวมือสั่นจนต้องจับพนักเก้าอี้ไว้แน่น มันถูกจับไปแล้วเธอพูดเสียงแผ่ว ฉันไม่มีอะไรให้เธออีกแล้วพสินหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะเย็นเหมือนน้ำแข็ง ผมรู้ครับว่าเขาถูกจับเพราะใคร และผมก็รู้ว่าเอกสารบางอย่างยังอยู่ในบ้านหลังนี้ แม่กลืนน้ำลายยากเย็นความกลัวแล่นขึ้นมาจากท้องถึงอก เธอพยายามตั้งสติเธอจะเอาอะไร โฉนดกับเงินที่ซ่อนอยู่ในพื้นห้องนอนพสินตอบทันที เก่งบอกผมไว้หมดก่อนโดนจับเขาไว้ใจแม่มากเกินไป หัวใจแม่แทบหยุดเต้น เธอจำได้ว่าใต้พื้นห้องมีช่องลับจริง เป็นที่ที่สามีของเธอเคยซ่อนเงินเก็บไว้ตั้งแต่สมัยยังมีชีวิต เธอไม่เคยบอกใครแม้แต่ลูกชาย แต่เก่งกลับรู้และบอกคนอื่น พศินก้าวข้ามรั้วเข้ามา เสียงเหล็กรั้วเสียดกับรองเท้าทำให้แม่สะดุ้ง อย่าเข้ามา เธอตะโกนเสียงดังที่สุดเท่าที่เคยทำในชีวิต เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านเงียบๆ แต่พศินไม่หยุด เขาเดินเข้ามาเรื่อยๆเหมือนคนที่รู้ว่าผู้หญิงแก่คนหนึ่งไม่สามารถหนีไปไหนได้ อย่ากลัวเลยครับผมแค่มาเอาของของผม มันไม่ใช่ของเธอ แม่กัดฟันพูด เงินพวกนั้นเป็นของครอบครัวฉันของพ่อของเก่ง ของใครไม่สำคัญหรอกครับของคนที่ถือไว้ต่างหากที่รอด น้ำเสียงของพศินเย็นเฉียบดวงตาไม่ไหวเอ็นแม้แต่น้อย เขาหยิบมีดพับออกมาจากกระเป๋า เสียงคลิกของใบมีดดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ แม่ถอยหลังมือควานหาบางสิ่ง นิ้วของเธอสัมผัสกับกรอบรูปเก่าๆที่วางอยู่บนโต๊ะ รูปสามีและลูกชายตอนยังเด็กยิ้มอย่างมีความสุข เธอหยิบมันขึ้นมาแน่นเหมือนมันคือสิ่งสุดท้ายที่ปกป้องเธอได้ อย่าบังคับฉันทำร้ายคนแก่เลยครับพศินพูดเสียงเรียบ บอกผมเถอะว่าช่องเก็บเงินอยู่ตรงไหน แม่เงียบ หัวใจเธอเต้นแรงแต่สายตาเธอไม่สั่นไหว เธอรู้ว่าเขาจะไม่ไปจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ และในวินาทีนั้นเธอก็ตัดสินใจอีกครั้ง ครั้งนี้เธอจะไม่แกล้งเป็นคนอ่อนแออีกต่อไป เธอวางกรอบรูปลงเบาๆ สายตาแข็งกร้าวขึ้นอย่างที่เธอเองก็ไม่เคยเห็นในกระจก เจ้าคิดว่าคนแก่ไม่มีทางสู้เหรอพศินชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ คุณจะทำอะไรผมได้ แม่เอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักข้างโต๊ะ ในนั้นมีของเก่าที่เธอเก็บไว้มานาน ปืนพกของสามีที่เคยเป็นตำรวจ กลิ่นเหล็กเก่าคละคลุ้งทันทีเมื่อเธอจับมันขึ้นมา มือของเธอสั่นแต่ดวงตาเธอแน่วแน่ อย่าขยับ เธอพูดเสียงสั่นแต่ชัดเจนพศินหยุดนิ่งใบหน้าซีดลงเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าผู้หญิงแก่คนนี้จะกล้าจริง คุณไม่กล้ายิงหรอก เขาท้าทาย แม่ยกปืนขึ้นช้าๆจนปลายกระบอกจ่อกลางอกเขา ลูกฉันเคยพูดแบบนี้เหมือนกัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น แต่วันนี้แม่จะไม่ให้ใครทำร้ายบ้านนี้อีก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นอีกครั้ง แสงแวบผ่านหน้าต่างเข้ามา ในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ก้องสะท้อนไปทั่วบ้านเก่าในสายฝนที่ยังไม่หยุดสนิท กลิ่นดินเปียกฝนลอยคลุ้งในอากาศ เสียงปืนยังสะท้อนก้องอยู่ในหูของแม่ ร่างของพศินทรุดฮวบลงกับพื้นไม้เสียงลมหายใจขาดห้วง เลือดสีเข้มค่อยๆซึมออกจากอกเขากระจายเป็นวงกว้าง แม่ยืนนิ่งมือยังคงกำปืนไว้แน่น แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสั่นไหว เวลาราวกับหยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบงันมีเพียงเสียงฝนเบาๆที่ตกกระทบหลังคา เธอมองชายหนุ่มตรงหน้าที่ตอนนี้ดวงตาเริ่มพร่า ทำไมแม่ถึงกล้ายิงเสียงเขาแผ่วเบาเกือบกลืนไปกับฝน แม่กลืนน้ำลายยากเย็นเพราะแม่รู้ดีว่าความเงียบไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว เขาพยายามยกมือขึ้นเหมือนจะคว้าบางสิ่ง แต่กลับอ่อนแรงจนร่างแน่นิ่ง แม่ค่อยๆทรุดลงนั่งข้างร่างนั้น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องทำร้ายใคร แต่เธอรู้ว่าถ้าเธอไม่ทำวันนี้ชีวิตของเธออาจจบลงแทน กลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นฝนจนแสบจมูก เธอเอื้อมมือไปปิดตาชายหนุ่มเบาๆแล้วหันไปมองประตูที่เปิดแง้มอยู่ สายลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆจากข้างนอกบ้าน แม่เสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงของนายตำรวจที่มาด้วยกันเมื่อคืน เขารีบเข้ามาเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เกิดอะไรขึ้นครับ แม่เงยหน้าช้าๆดวงตาแดงก่ำ เขาจะฆ่าฉันฉันไม่มีทางเลือก เสียงของเธอสั่นพร่าแต่มั่นคง นายตำรวจค่อยๆเข้ามาดูร่างของพศิน แล้วหันมามองเธอด้วยสีหน้าหนักใจ เราต้องพาแม่ไปโรงพักก่อนครับเขาพูดเบาๆแม่ไม่ขัดขืนเธอยืนขึ้นอย่างช้าๆมือยังคงถือปืนไว้แน่น ก่อนจะค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะอย่างสงบ ขณะถูกพาออกจากบ้าน เธอเหลือบมองไปรอบๆผนังที่เปื้อนเลือดโต๊ะที่แตกและพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยรอยเท้าเปียกน้ำบ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่แห่งความลับความกลัวและความสูญเสีย เมื่อขึ้นรถตำรวจ สายฝนเริ่มซาลงท้องฟ้าเริ่มเปิด แต่ในใจของเธอยังคงมืดครึ้ม เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นรั้วไม้ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยนั่งมองพระอาทิตย์ตกกับสามี ตอนนี้มันดูเหมือนกำแพงที่กั้นระหว่างอดีตและความจริง ที่สถานีตำรวจ แม่ถูกสอบสวนทั้งคืน เจ้าหน้าที่บันทึกคำให้การทุกถ้อยคำ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่วันที่เริ่มแกล้งหูหนวก จนถึงนาทีที่เธอต้องเหนี่ยวไกปืน ทุกคนในห้องเงียบไม่มีใครพูดอะไร แม่รู้ไหมครับว่าถ้าไม่แกล้งเป็นหูหนวกตั้งแต่แรกบางทีเรื่องคงไม่ถึงขั้นนี้ เสียงของนายตำรวจหนุ่มดังขึ้นอย่างอ่อนโยน แม่หลุบตาลง แม่รู้แต่ถ้าแม่ไม่แกล้งโง่แม่คงไม่มีโอกาสรู้ว่าลูกชายของแม่กลายเป็นคนแบบไหน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนมือเหี่ยวย่น เธอไม่รู้ว่ามันคือหยดน้ำตาของความเสียใจหรือโล่งใจ บางทีอาจจะทั้งสองอย่าง รุ่งเช้าวันถัดมา ข่าวการยิงกันในบ้านไม้หลังเก่ากระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านมุงดูแน่นพูดกันไม่ขาดปาก บางคนสงสารแม่ บางคนกล่าวโทษว่าเธอใจร้าย แต่ไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในกำแพงไม้หลังนั้น หลังจากให้การเสร็จ แม่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้าน ตำรวจหนึ่งนายขับรถมาส่ง บ้านยังคงเงียบเหมือนเดิม แต่กลิ่นคาวเลือดยังติดอยู่ในอากาศ เธอเดินไปนั่งที่เก้าอี้ไม้ตัวเดิม สายลมยามเช้าพัดกลิ่นดินหอมชื้นเข้ามา เสียงนกเริ่มร้องอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเธอไม่มีความสงบอีกต่อไป เธอมองไปยังต้นมะม่วงหน้าบ้านที่สามีเคยปลูกไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ใบของมันไหวเบาๆตามแรงลม และในจังหวะนั้นเองเธอได้ยินเสียงเบาๆจากด้านหลัง แม่ เธอสะดุ้งหันขวับไปทางประตู เสียงนั้นเหมือนเสียงของเก่งลูกชายของเธอ ทั้งที่เขาควรจะยังอยู่ในคุก ประตูไม้แง้มออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียด เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงกรอบประตู สูงผอมใบหน้าซูบซีด แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนเดิมทุกอย่าง แม่ไม่คิดถึงผมหรือ เสียงเย็นเยียบแต่แผ่วเบาเหมือนมาจากคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ หรืออาจจะไม่ใช่คน แม่ขยับถอยหลังมือสั่นอีกครั้ง เธอมองเห็นรอยเลือดเก่าๆตรงพื้น เสียงลมหายใจของเธอถี่รัว ไม่ลูกอยู่ในคุกลูกอยู่ในคุกเธอกระซิบกับตัวเอง แต่เงานั้นยังคงก้าวเข้ามา ทุกก้าวที่มันเดินเสียงไม้ดังขึ้นราวกับตอบรับความกลัวของเธอ แม่หลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมาจากความจริงหรือมาจากใจที่เริ่มแตกสลายของเธอเอง เสียงฝีเท้าที่ดังอยู่ตรงหน้าค่อยๆหยุดลง แม่ยืนนิ่งไม่กล้าลืมตา หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะขาดลมหายใจ อากาศในห้องเย็นเฉียบราวกับเวลาหยุดหมุน แม่ เสียงนั้นดังอีกครั้งแต่คราวนี้แผ่วเบาอ่อนโยนกว่าครั้งก่อน เหมือนเสียงของเก่งในวัยเด็กที่เคยเรียกเธอขณะหลับฝันร้าย แม่ค่อยๆลืมตา ตรงหน้าของเธอไม่มีใคร มีเพียงลมที่พัดผ่านเข้ามาทางประตูทำให้ม่านผืนเก่าไหวแผ่วเบา แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามาแตะพื้นบ้านที่เปื้อนฝุ่นและรอยเวลา เธอทรุดตัวลงนั่ง หลับตาสูดลมหายใจลึกๆ เสียงลมเสียงนกและกลิ่นดินเปียกฝนค่อยๆเติมความสงบกลับเข้าสู่หัวใจที่เหนื่อยล้า แม่มองไปยังภาพถ่ายของสามีและลูกชายที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ภาพนั้นซีดจางแต่รอยยิ้มของพวกเขายังคงชัดเจน เธอเอื้อมมือไปแตะกรอบรูปเบาๆ พอแล้วแม่ทำเต็มที่แล้ว เธอพูดเสียงแผ่วราวกับฝากคำไปกับสายลม แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ส่องลงบนใบหน้าของเธอ ในแววตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวบัดนี้มีเพียงความสงบ ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย เธอไม่ต้องแกล้งโง่ไม่ต้องแกล้งหูหนวกอีกต่อไป แม่เอนตัวพิงพนักเก้าอี้ไม้ เสียงลมผ่านใบมะม่วงดังสั่นไหวเบาๆเหมือนเสียงกล่อมยามค่ำคืน เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มเปิดโล่งเหมือนโลกได้ปลดปล่อยเธอจากความมืดมิดทั้งหมด น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนมือเหี่ยวย่น แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว มันคือหยดน้ำตาแห่งการให้อภัย เธอหลับตาลงช้าๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ในสายลมที่พัดผ่านแว่วเสียงเรียกเบาๆ แม่ผมขอโทษ เธอยิ้มตอบโดยไม่ต้องลืมตา ราวกับได้ยินคำขอโทษนั้นชัดเจนในใจ ภาพสุดท้าย บ้านไม้หลังเก่าที่ยืนท้าสายลมกลางแดดยามสาย เสียงนกก้องกังวานเหนือหลังคา และแม่วัยชราที่หลับไหลอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้มที่บอกว่าเธอได้คืนความเงียบให้หัวใจของตัวเองอีกครั้ง